สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัลยาลาแสงนะคะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครค่ะ บทบาทของหน้าที่ของการลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาล บทบาทหน้าที่ที่เราได้ทำดำเนินการมาตลอดก็คือ การสำรวจความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นคนเสี่ยง รถเสี่ยง ถนนเสี่ยง เราทำมาทุกวันแล้วก็ทำในทุกเทศกาลนะคะ การสำรวจความเสี่ยงก็คือสำรวจคนเมาในชุมชน ไม่ว่าจะการตั้งวงดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์เราก็จะลงไปเคาะประตูบ้าน แล้วก็ให้คำแนะนำให้คำแนะนำและให้ความรู้ต่างๆ ให้เห็นถึงโทษของการดื่มแล้วเมาแล้วขับ เพื่อลดอุบัติเหตุ แล้วก็เพื่อลดการเจ็บการตายการพิการนะคะ มีภาคีเครือข่ายที่เราสามารถแชร์ประสบการณ์ หรือว่าส่งข้อมูลส่งต่อในพื้นที่ ในด้านสิ่งแวดล้อมเสี่ยง เราก็จะดูว่าตรงไหนไฟไม่สะดวก ไฟไม่สว่าง หรือถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ เราก็จะรายงานให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบต่อไป ในส่วนของคนเมานะคะ ถ้าเราตักเตือนได้หรือว่าพูดคุยได้เราก็จะตักเตือน แต่ถ้าคนไหนที่ดื้อหรือว่าเราเกินกำลังที่เราที่จะทำไม่ไหวเราก็จะส่งต่อหรือว่าแจ้งหน่วยงาน แจ้งเคลื่อนหน่วยเคลื่อนที่เร็วของเราในพื้นที่นะคะ โดยการส่งไลน์เราก็จะมีกลุ่มไลน์ของเรา ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่เราทำมาอยู่แล้ว เราก็จะถ่ายรูปถ่ายภาพ ส่งในกลุ่มไลน์เพื่อแจ้งเหตุ เพื่อที่จะสกัดกั้นไม่ให้ออกถนนใหญ่ เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนด้วย ข้อมูลที่เราได้ก็คือเป็นการคืนข้อมูลจากบริษัทกลาง แล้วก็ศูนย์ถนนปลอดภัย แล้วก็หน่วยงานที่มีภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู กันนะคะในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรต่างๆที่ร่วมมือกัน เขาก็จะมีข้อมูลคืนมาในพื้นที่ ข้อตกลงในหมู่บ้านที่เราทำกันอยู่ก็คือ ถ้าใครเมาแล้วขับ ผู้ใหญ่บ้านก็จะไม่ประกันตัวนะคะ แล้วก็จะส่งดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ ในส่วนของการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ เราก็จะมีการรณรงค์ป้องกันให้สวมหมวกกันน็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตำบลห้วยยางของเราเน้นมากในการขับขี่ปลอดภัย เราต้องสวมหมวกนิรภัยทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความภาคภูมิใจในของตัวดิฉันเอง แล้วก็ในระดับพื้นที่หรือภาคประชาชน ก็คือลดการเจ็บการตายการเกิดพิการนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือลดการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในทุกๆด้านค่ะ ขอบคุณค่ะ